สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมว่าโลกเราเกิดขึ้นมาได้ยังไง ใน หกสิบ วินาที ผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อนานมาแล้ว นานมากๆ จักรวาลเต็มไปด้วยฝุ่นและก๊าซ พวกมันรวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วง ม้วนรวม ม้วนรวม จนเกิดเป็นดวงอาทิตย์ของเรา แต่เท่านั้นยังไม่พอ เศษฝุ่นที่เหลือก็เริ่มจับตัวกันอีก ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ชนกัน ตูม กลายเป็นดาวเคราะห์หิน แล้วน้ำล่ะ เพื่อนถาม น้ำมาจากไหน ใจเย็นเพื่อน ดาวหางที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งพุ่งชนโลกของเรานับครั้งไม่ถ้วน นั่นแหละคือที่มาของมหาสมุทร ต่อมาเกิดฟ้าผ่า ประจุไฟฟ้าทำให้โมเลกุลต่างๆ รวมตัวกัน จนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ว้าว เพื่อนอุทาน แล้วเราล่ะ อีกนานเลยเพื่อน วิวัฒนาการเป็นล้านล้านปี จนกลายมาเป็นพวกเราในวันนี้ สรุปง่ายๆ โลกเกิดจากการรวมตัวของฝุ่น ดาวหางที่นำน้ำมาให้ และฟ้าผ่าที่จุดประกายชีวิต นี่แหละครับกำเนิดโลกใน หกสิบ วินาที เจอกันใหม่คลิปหน้า